เมนูง่ายๆทำไวๆอร่อยๆครับกับเมนูนี้เลยผัดพริกแกงหมู ตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ ผัดยีๆให้แตกตัวให้หมดเลยนะครับ พริกแกงแตกตัวหมดเลยครับเชฟจะเติมกะทิลงไปอีกสามช้อนโต๊ะครับ กะทิเนี่ยจะไปทำให้สีของพริกแกงเผ็ดเนี่ยอ่อนลงแล้วก็นวลๆขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งกะทิก็จะทำให้เนื้อสัตว์ของเรามีความนุ่มขึ้นด้วยนะครับรสชาติอร่อยแบบร้านอาหารเลยแหละครับ ใส่สันคอหมูลงไปอีกสามร้อยกรัมเลยครับ แล้วก็ผัดให้ทั่วๆเลยครับ สันคอหมูเนี่ยเชฟก็จะหั่นให้บางๆสักเล็กน้อยนะครับเวลานำลงไปผัดเนี่ยก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็ผัดสุกง่ายด้วยนะ สันคอหมูสุกแล้วครับเชฟก็จะมาปรุงรสชาติกันเลย ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาดีครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนชาก็พอนะครับ นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับเพราะว่าอาหารที่เชฟทำเนี่ยจะไม่ใส่ผงชูรสเลยเชฟเลยใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละครับตัดลงไปเพิ่มครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนครับ เพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าสามสีซอยลงไปครับ เขียวแดงเหลืองเลยนะครับ ผัดให้พริกและพริกไทยอ่อนเนี่ยโดนความร้อนให้สุกทั่วๆกันเลยนะครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วก็จะได้ไม่ดำละ โรยใบมะกรูดซอยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมอีกเล็กน้อยครับ นี่แหละครับเท่านี้เองครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เยิ้มๆฉ่ำๆอย่างนี้แหละครับราดกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยดีแท้นั่นแหละครับ ลองทำตามกันดูนะครับเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว